สบายดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอลิอีกแล้วพี่น้องเนาะ บ่าวโอลิก็มาในชุดชุดเสื้อตัวเก่าพี่น้องเสื้อมักแห้งนะเราซื้อมาแล้วเราก็อยากนุ่งให้คุ้มว่าซั่นถ้ามักแห้งทีมหักว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวโอลิก็มักนุ่งเสื้อแขนยาวแบบนี้แบบบ่มักนุ่งเสื้อมีมักติ่งนะ แบบนุ่งเสื้อไปนี่ทอดทอดออกแล้วไป ซบใส่แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ตรงน้อมตำยิ้มอีก เสื้อยืดธรรมดาซื้อราคา สี่สิบพันกีบพี่น้อง เสื้อก๊อปมาแหละบ่แม่นดอกเสื้อของแท้เสื้อของแท้ก็สิแพงแน่เนาะสโมสรเพิ่นนี่ เฮาคือคือคือสิบ่มีปัญญาได้นุ่งดอกเสื้อของแท้ แบบว่าก็อยากได้อยู่ของแท้จักโตจักสองมาให้นุ่งเนาะพี่น้องแต่ว่าบ้านเฮามันมีแต่ของ ก๊อปแหละส่วนมากเนาะก็บ่ว่ากันพี่น้องเอามื้อนี้เบาลี่ก็สิมาโทรหาสาวแพรอีกแล้วพี่น้องเห็นมื้อนั้น โทรมาว่า ฮ้ายกันพี่น้องเอ้ย อันทางอันอ้ายเพิ่นโทรมาว่าน้องแพร ฮ้ายแล้วเพิ่นว่าน้องแพรสิหนีปะแล้วเด้เพิ่นว่าเนาะแล้วก็อีกอย่างก็ทางทางด้านสาวแพรเพิ่นโทรมาว่า อยากให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นว่าเพิ่นก็สิช่วยเหลือทางด้านอัน แม่ลูกอ่อนนั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวเฮาโทรเลย กันสิว่างเนาะ เอ๊ะตึงตึง โทรไปก่อน
สบายดี
สบายดีสบายดีเฮ็ดหยังอยู่ว่างบ่
จ้าโดย
เฮ็ดหยัง
ว่า
ว่างอยู่ ว่างอยู่บ่
ว่างอยู่จ้ะเพิ่งเลิกงาน
สบายดี สบายดี เอฟ ซี ก่อน
สบายดี เอฟ ซี ทุกๆคนสบายดีอยู่บ่
<laughs> เป็นจังไดคือว่าฮ้ายกันมื้อนั้นน่ะ
โอ้บ่ได้ให้แล้วอันเราตกใจ เพราะว่ามื้อนั้นน่ะหนูหิว อันน้องหิวข้าวน้องก็เลยออกไปอันซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน แล้วละบ้านแล้วละบ้าน ผู้เฒ่าก็จังซั่นล่ะ ผู้เฒ่านะ
โอ้ เราก็เลย
ออกไปข้างนอกหน่อยนึงก็หวงก็หึงจังซั่นล่ะ
โอ้เราก็เลย เราเลยคิดว่าเจ้าหนีป้าบ่
แม่นเราคิดว่านั่นเราคิดว่าน้องหนีป้า
ข้อยก็ตกใจหมดเด้เราแซดมาเราว่าอุ้ยน้องแพรหนีป้าแล้วเราว่า อ้าวข้อยว่า
โอ้ย
สิหนีไปไสข้อยว่าเงินบ่มีจักกีบสิหนีได้จังไดข้อยคิดในใจนะข้อยก็เลยตกใจ
น้องบ่เป็นคนจังซั่นดอก
อืม
คนฮักเดียวใจเดียวแล้วคันบ่ฮักแล้วบ่ลงทุนมาขนาดนี้บ่ลงทุนมาลำบากขนาดนี้ดอก
<laughs> ลงทุนไปลำบากว่าติ <laughs>
เอาอีหลีเด้ไอ้แต่แดด อัน แดดกับอันฝน แดดกับแข้ง
โอ้ผู้
ฝนตกน้ำแกงออกก็ลอยเด้
โอ้โดยโดย โอ้บ่ได้เฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้ก็ได้หรือเลิกแล้ว
อ่าเลิกแล้ว
โอ้ตายตายค่อยละเป็นหยังค่อยว่าคือว่าหนีป้ากันไว้แท้ค่อยว่าหนีเลยสิมาไปได้นี่ค่อยว่า
เราคิดไปเองว่าเราคิดไปเองแล้วบ่แม่นดอก
สิมาเป็นบ่ค่อยว่า แม่นให้กันบ่จ๊ะบ่ได้ให้กันบ่
ฮัลโหล
บ่ได้ลูกพี่สบายดี
เออสบายดีอัน
เป็น
อันอันนั้นเฮาบอกให้เปลี่ยนโปรไฟล์อันอันอันนะบอก
โอ้เพิ่นเจ้าบอกให้เปลี่ยนโปรไฟล์บ่
มันนั่น เปลี่ยนโปรไฟล์น้องแพรเข้าใจผิดซื่อ
อืม
อันบอกให้เอารูปคู่แต่อยากบ่ได้สิเอารูปคู่ขึ้นอยู่ดอกมันเข้าใจผิดหลายๆอย่างอยู่มันก็เลย
อืม จักจักจักไผให้ไผบัดนี้เนาะ
มันบ่ได้ให้บ่ได้บ่ได้ให้น้องแพรดอก
โอ้
บัดนี้น้องแพรก็เป็นคนที่ว่าอารมณ์ร้อนนะพัง <laughs> เตะมุนสะซ่ายเลย
โอ้เพิ่นอารมณ์เสียใส่เจ้าบ่
อาชีพบ่นี่คือจังได
แม่นแม่นอัดคลิปเลยแหละเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอาแห้งเลยเด้อ
เดี๋ยวโอ้ยกะสั่นบ่เว้าดอก <laughs> มันมันบ่ค่อยดี
<laughs> เป็นได้ลูกพี่ ทื่นเหล้าขาวบ่ทื่นเหล้าขาวแล้วบ่นี่เลิกงานนี่
ฮะ บ่กินมื้อนี้บ่กินดอกมื้อนี้
อืม
พวกเขาเจ้ากินก็กินไป
โอ้อยู่กันหลายคนเนาะ
เออพวกเขาเจ้ากินก็กินไปเฮาก็บ่กินมันอยู่นำกันห้าหกคน
โอ้โอ้โอ้
เขาเจ้าก็ซื้อมาขวดน้อยนึงล่ะเทปูนได้มื้อนี้
ซื้อขวดน้อยหนึ่งขวดน้อยแล้วก็ขวดใหญ่ขวดใหญ่แล้วเอาเป็นกลมบัดนี้
บ่บ่กินนำบ่ค่อยกินนำเขาเจ้าดอก
โอ
คันเออเทปูนแต่เก่าเพิ่นสิเลี้ยงเบียร์เลี้ยงหยังก็จั่งกินนำเขาเจ้าอยู่เบียร์กินอยู่แต่เหล้ามันก็บ่ได้กินมาสามสิบกว่าปีแล้ว
้ อ๋อ เป็นได้น้องแพรคือว่าอยากซอยอันนางนั่นบ่
เข้าใจยัง
น้องแพรแล้วคิดอยากซอยนางนั่นบ่น้องแพรนะ
อืมมาไหนก่อน
น้องแพรเพิ่นอยากซอยนางอันที่ว่าแม่ลุงอ่อนนะบ่แล้วเว้านะ
เอออยากซอยอยู่
โอ
แต่ว่าบาดนี้ก็
้ บ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามีคนซอยเข้ามาอยู่
กินไหม
ก็เบิ่งเบิ่งคลิปเอาคือ
โอ้
น้องอยากซอยอยู่น้องน้องว่าน้องน้องสิซอยเลาเพราะว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิกเงินออกเดี๋ยวสิโอนให้เลาอยู่บ่หลายก็พอได้อั่น
โอ้
ซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกกินเห็นเลาอั่นเป็นจั่งซั้นก็คิดใส่ตัวเองเหมือนอั่นคราวก่อนน่ะนะ
แต่แต่แต่ข้าวตะกี้บ่
แม่น
แม่น
น้องตะกี้ก็เลี้ยงลูกผู้เดียวผัวหนีป้าก็ก็เลยเห็นแล้วก็คิดสงสารแบบคิดใส่สภาพตัวเองแน่แบบนี้นะ
โอ้แบบว่ามันชีวิตค่ายเจ้าของว่าติ
แม่น
โอ้ยเราก็สุดยอดเลยแหละน้ำตาออกตลอดเลยเวลาที่เราไปถ่ายขนาดว่าถ้าเราเว้าตลกอยู่ก็ได้ถ้าเราเว้าตลกอยู่ก็ยังน้ำตาออกน่ะเราน่ะ
หั้นนะว่าอั่นเห็นแล้วแล้วก็เป็นคนอันเป็นคนโตผู้เดียวเนาะมีลูกน้อยน้อยก็สองคนบัดนี้ผู้หนึ่งก็หาก็ออกพ่อแม่ก็มีอยู่แต่มันก็มันก็ทุกข์อะนะซื้อข้าวซื้อน้ำกินคือเดียวกับน้องซุมื้อนี้ล่ะ
แม่นซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
แต่เป็นหยัง
แถมเจ็บป่วยพร้อม
แม่นแต่เป็นหยังบ่มีคืออยากช่วยเขาก็แบบคนเราก็ช่วยๆกันไปคนอื่นน้องคิดว่าคนอื่นนี่ลำบากกว่าน้องอีกแบบนี้นะ
แม่นในตอนนี้เนาะเจ้าก็ผ่านพ้นมาได้ระระยะหนึ่งว่าซั่นซะ
แม่นในตอนนี้นะ แม่น
โอ้ชีวิตของนางนั่นน่ะก็ใครแน่อยู่แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้ข้าวสอบหนึ่งเขาซื้อให้นะแล้วก็มีเงินพร้อมมื้อหน้าก็พอได้อยู่นะเวลาถ้าเราไปถ่ายก็พอได้อยู่แต่อันนั้นก็บ่เป็นหยังดอกทางนางนั่นก็ได้แล้วก็ได้รับการช่วยเหลืออยู่
ก็แม่นก็เป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆอยากให้อ้ายเป็นสะพานบุญให้นี่ล่ะ
ได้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 เลยเดี๋ยวจัดให้แต่ฉันร้อยสองร้อยก็ได้นะก็ได้มันโอนนะ
โดย ก็นั่นล่ะ
เราเป็นหยังดอกคันอันอยากให้เป็นสะพานบุญให้ซื้อนั่นซื้อนี่ไปให้ก็ก็ได้แฮงแฮงแฮงคัก
เพราะว่าอยากอั่นอยากทำบุญทำอยากเฮ็ดบุญอยากการเฮ็ดบุญช่วยเหลือคนนี่มันก็ได้บุญหลายหั้นนะแบบนี้นะน้องก็คิดแบบนี้
ว่าซั่นซะ รู้สึก รู้สึกดีบ่
แม่นรู้สึกดีใจคันถ้าอั่นแบบเห็นคนอื่นลำบากเจ้าบ่ลำบากบ่ก็ลำบากก็ก็ไคกว่าเขาหน่อยหนึ่งหนูอั่นน้องก็มีคนดูแลลูกช่วย
แม่น เออเด้อ
แบบนี้นะป้าลุงก็เบิ่งนำแล้วก็มีมีผัวแล้วก็มีผัวนำเพิ่นก็ชวนสู่หาจะหาเงินหาคำส่งให้แบบนี้นะ
โดยโดยก็คือใครกว่าแต่ก่อนว่าซั่นซะเว้าง่ายๆเจ้าเบิ่งน่ะเจ้าคิดใส่อันชีวิตเจ้าแต่ก่อนเนาะ
แม่นเบิ่งแล้วคิดสภาพใส่ของเจ้าของ
อืมมันแบบ
คิดใส่สภาพตัวเอง
คิดใส่เจ้าภาพเจ้าก็เจ้าของแต่คืนหลัง
แม่น
บ่ทรงแบบแบบว่านางนางดำนี่เราเป็นคนแบบว่า อันผัวเราก็ติดหมากนั่นแหละแล้วก็อ้ายเราก็ติดหมากนั่นคือกัน ทั้งผัวทั้งอ้ายน่ะติดนะแล้วเลยผัวก็หนีบัดนี้อ้ายก็ถูกจับเข้าคุกบัดนี้
แม่นก็จั่งซั้นล่ะได้ยินมาจั่งซั้นน้องก็ลิตนบัดนี้
สุดยอดเลยล่ะชีวิตนะ
แม่น
แล้วก็ลูกก็ได้บัดนี้ แม่ก็เจ็บอ่อนๆแอดๆอีกพ่อก็เจ็บอ่อนๆแอดๆแต่เลยบ่มีหัวหน้าครอบครัวที่เป็นหลักเป็นแหล่งหั้นนะสินึ่งข้าวยังสินึ่งบ่ได้นะ
แม่นใช่ แม่นอันบัดนี้อ้ายก็เป็นจั่งซั้นผัวก็เป็นจั่งซั้นได้อันเสาหลักหักหมดบัดนี้
แม่นเสาหลักหักเบิด
แม่นเหลือตัวเองเป็นเสาหลักเอาเองบัดนี้คือน้องตะกี้ล่ะ
อืมเจ้าก็ยังว่าใครแน่แต่มีลูกผู้เดียวเนาะเพิ่นแฮ่งลูกสองบาทนี่ <laughs> ผู้ที่หนึ่งหั่นก็กำลังสองปีได้น่ะเนี่ยสิทันจักทีบอีซัง
แม่น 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 ก็เบิ่งเบิ่งเมื่อคืนนี่แหละเบิ่งเมื่อคืนนี่ก็เลย
น้ำตาไหลบ่
แม่นปรึกษาพ่อพ่ออันอยากอันให้บ่าวโอลิเป็นสะพานบุญให้ให้ผู้หญิงคนนี้นะว่าเฮาบ่บ่ลวงบ่ลายเฮาก็เอาให้ส่ำที่เฮามีหั้นนะ
อืมซื้อแพมพอกแพมเพิร์สก็ได้นะเนาะบ่ต้องซื้ออีหยังมาก
แม่น แล้วแต่
ซื้อ
จะเฮ็ดหยังก็ได้
ซื้อแพมเพิร์สซื้อนั่นซื้อนี่มันก็ถือว่าสุดยอดอะเด้แบบว่าได้แบ่งเบาภาระผ้าอ้อมอะนะพวกผ้าอ้อมมันยังนี่นะเพอทั้งนอก
นั่นล่ะ
ทั้งนอกมันก็ยังขาดผ้าอ้อมเด้
แม่นก็ซื้อผ้าอ้อมซื้อเสื้อไปให้น่ะก็นั่นแหละ
เด็กน้อยๆหนึ่งดอก
แม่น
เช้ามื้อเนาะเช้าเอ็ดเช้าสองมื้อเฮ้ยกำลังออกจากกรรม
ยังบ่ฮอดเดือนซ้ำเบิ่งแล้วเบิ่งหน้าตายังบ่ฮอดเดือนซ้ำ
แม่นผู้แม่ก็ยังโชว์อยู่
แม่น
แบบว่าคันคนมีแน่ก็ใครอยู่ดอกอันนี้แหละอยู่แต่หมกมุ่นอยู่แต่ในเฮือนหลังน้อยๆในเตียงนั่นแหละน้ำตาไหลผ่านหน่วยภาพภาพอยู่
แม่นน้องก็เบิ่งเมื่อคืนนี่ป๊าดคิดใช้ชีวิตตัวเองแล้วก็เป็นจั่งซั้นเลย
โอ้ดีดีคันอยากช่วยมื้อใดก็บอกเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวน้องสิโทรหาดอก
โอเคโอเคแล้วเช้าให้กันแล้วบ่เช้าเด้อ
เซาแล้วเอาหน้าได้ลูกบ่เอาหน้า
อืม อ่าโอเคโอเคบัดนี้
โดย
อ่าอยู่ดีมีแห้งสู้สู้สู้เด้อ
โดยสบายดี เอฟ ซี เด้อ
โดยสบายดีโอ้สบายดีพี่น้องเนาะก็คืออันน้องแพรเราก็ให้กันแล้วก็ว่าง่ายก็เราไปซื้อกับข้าวเราว่าแล้วก็เป็นแบบว่าอันทางอ้ายเพิ่นก็คิดว่าน้องแพรหนีแต่ว่าให้กันเด้เนาะแต่ว่าน้องแพรก็สิหนีไปไสได้เนาะคนบ่ได้จักทางหนีพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือคันสิหนีคือบ่ยอมลำบากนำดอกเพิ่นว่าแล้วก็เพิ่นก็อยากให้เป็นเพิ่นก็อยากช่วยอันทางด้านน้องดำกับลูกหั้นเด้พี่น้องที่ว่าเป็นคนเป็นคนผู้อันอยู่กับลูกน้อยหั้นเด้เนาะ ลูกน้อยแล้วก็ลูกผู้ใหญ่ผู้หนึ่งนะอันแม่ลูกอ่อนนั่นแหละอยู่วัดพีนนะเพิ่นเห็นคลิปแล้วเพิ่นน้ำตาไหลเพิ่นว่าคือเห็นชีวิตเจ้าของแต่ก้าวแต่กี้เนาะพี่น้องกับแต่กี้แล้วก็ลำบากอะไรแล้วน้องแพรนะก็หากสิมาดีขึ้นในตอนนี้แค่แน่ขึ้นว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะแค่แน่ก็จักทำได้ละแค่แน่ก็ยังบ่ฮู้ว่าแค่แน่ซำใดเนาะพี่น้องเนาะเบาลี่ก็มาให้มาหน้ามานี่ก็เดี๋ยวเบาลี่สิให้เบิ่งอันทางด้านให้หน้าตากล้าเบาลี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวนะแป๊บนึงนี่เด้ทุ่งนาเถียงนาโคกได้นี่พี่น้องตั้งที่หมวกกันน็อกแหละนะเบิ่งน้ำคือสิบ่มีดอกมีอยู่แต่ว่ามันบ่เต็มโอ่งเพราะมันรั่วเนาะพอได้มาหว่านปุ๋ยแล้วก็เลยเฮ็ดให้น้ำหลายแน่โอ้แถวนี้เขาสิดูดเบิดแล้วแต่ว่าบ่แม่นดินเบาหลีนะเขาดูดนี่ดินเพิ่นดินนั้นดินเบาหลีเท่าแต่ให้นานี่ก็พอได้พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ถึงขั้นว่าหลวงหลายนะพ่อนะแม่ซื้อไว้แต่กี้เนาะพี่น้องนาก็บ่แม่นมูลมั่งแท้ๆของปู่ของย่าดอกเป็นนาพ่อนะแม่ซื้อไว้หาเพิ่นหาเงินซื้อไว้แต่สมัยใดเจ็ดหมื่นแต่กี้นะเจ็ดหมื่นห้าแต่กี้ได้สี่เฮกตาร์เป็นไร่นาพร้อมเป็นไร่นาสาวเรียบร้อยเนาะพี่น้องสี่เฮกตาร์ได้เข้าอยู่ถ้ามันงามเนี่ยก็ได้สองร้อยถ้ามันบ่งามก็ได้ร้อยหนึ่งเนาะก็แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดเก่งผู้เฮ็ดบ่เก่งนะจ๊ะอ่ะโอเคพี่น้องเนาะจังใดก็คลิปนี้เบาลิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นแหละพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เบาลิคือเก่าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเบาลิก็อาจจะเฮ็ดคลิปไร้สาระแน่มีสาระแน่ปะปนกันไปมีช่วยเหลือบ้างแล้วก็หาแฟนหาหยังให้ผู้สาวบ้างก็แล้วแต่ปะปนกันไปพี่น้องก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็เบาลิก็อยากเฮ็ดให้คลิปสนุกสนานนั่นแหละบ่อยากให้โศกให้เศร้าก็ดอกคลิปเบาลินี่สิมีทั้งโศกทั้งเศร้ามีทั้งสนุกสนานมีทั้งหัวมีทั้งดราม่าปะปนกันไปพี่น้องเฮาสิเฮ็ดให้ถูกใจเบิดซุผู้ซุคนก็บ่ได้เพราะว่าเฮาก็พยายามอยู่อยากให้ถูกใจเบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้องทางดีๆเบาลิก็บ่อยากให้ไผดราม่าแหละแต่ว่ามันก็บ่มีความสามารถที่เป็นไปได้พี่น้องแต่ว่าเฮาก็เลือกทางที่ดีที่สุดให้ทั้งตัวเฮาเองแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นพร้อมแบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้เบาลิคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ